بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความ ปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะ เป็นเจ้าของชีวิต เป็นเจ้าของดุนยาและก็เป็นเจ้าของอาคิเราะห์ เมื่อทุกคนรู้ว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเจ้าของทั้งดุนยาและเป็นเจ้าของทั้งอาคิเราะห์เนี่ย เราจะพูด ได้ไหม ว่า นี่ของฉัน นั่นของฉัน พี่น้อง เราจะพูดได้ไหม แต่ถ้าละเมอพูดก็น่าจะได้ นะนอนหลับกลางคืนแล้วก็ละเมอนู่นที่ดินของฉันลูกฉันตังฉันอะไรฉันเนี่ยถ้าละเมอก็พอได้ แต่ตั้งใจพูดจริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยอะคำพูดคำนี้ นะ ก็เมื่อกี้นี้ผมได้บอกกับพี่น้องไปแล้วไง ว่าอัลลอฮ์นั้นน่ะ มีอำนาจ เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม ซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่189วะลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์ วัลลอฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีร พี่น้องครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์จากผืนฟ้าและก็แผ่นดิน อัลลอฮ์มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ก็แสดงว่าที่เรามีอยู่ทุกอย่างเนี่ยเป็น ของฝากของอัลลอฮ์ใช่ไหม ใช่ไหมครับเป็นของฝากของอัลลอฮ์ใช่ไหม อีกซูเราะห์อัลหะดีษอายะห์ที่7อามินูบิลลาฮิวะรอซูลิฮ์ จงอีมานต่ออัลลอฮ์ และรอซูล วะอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลฟีนะฟีฮิ และท่านทั้งหลายจงบริจาค จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้พวกท่านนั้นเป็นเพียงตัวแทนฟีฮิฟีมาในสิ่งนั้น นี่ไง ผมถึงบอกว่า ถ้าจะพูดว่าเป็นของเราเนี่ยถ้าละเมอพูดน่าจะได้ ถ้าละเมอพูดน่าจะได้แต่เจตนาพูดเนี่ยไม่สวยผมว่า ทำไมอ่ะก็มันจะทำให้เรานั้นตนีหนักขึ้น นะ ฉะนั้น ฟัลลซีนาอามานู มิงกุม ผู้ซึ่งที่อีมานในกลุ่มของพวกท่านน่ะที่อีมานต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ย วะอัมฟะกูละฮุมอัจรุนกะรีมาและจงบริจาคไป สำหรับพวกเขาเหล่านั้นจะได้รางวัลอันใหญ่หลวง อัลลอฮ์ใช้เฟียรุ่นมาดีหมดเลย วะอามานู วะอัมฟะกูให้เขาเหล่านั้นอีมานและเขานั้นบริจาค และ เขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวง ในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้น เราเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เป็นเพียงตัวแทนเท่านั้น ไม่ใช่ทรัพย์และก็ในขณะที่วิกฤตกำลังเกิดขึ้นในดุนยานี้นะ เราคิดยังไง เนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยพี่น้องคิดเลยว่ามันจะหายมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย20 กว่าล้านแล้ว แล้วก็ถ้าบ้านเราแจ๋วจริงๆอ่ะ เกิดมัน ติดพม่าหมดเมืองอะทำไงมันทะลักเข้ามาทำไงสตังค์เยอะแยะมากมายก่ายกองพอจะควักชัยฏอนบอกยานะ ถ้าไม่ตัดใจทำกำลังนี้เนี่ยยากเลยพี่น้อง เอาซูเราะห์นูรอายะที่33ดูอีกอายะหนึ่ง เพื่อให้มันชัดเจน เราจะได้ไม่ฝันกลางวันว่านนของฉันว่านี่ของฉัน วะอาตูฮุมมิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุม ความหมายคืออะไร และจงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้น จากทรัพย์ของอัลลอฮ์ที่ได้ให้พวกท่านเอาไว้ เป็นยังไงบ้างล่ะ พอพี่น้องฟังเรื่องนี้ วัลลอฮุตะบารอกะวะตะอาลากอฎออันนุวัซซิฟะอัมวาลานาฟีคิดบติมุจตะมะอินาวะญะอะลาฟีฮาฮักกอนมะลูมันลิซาอิลวัลมะฮรูม พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ผู้ทรงมหาเดชานุภาพนั้นน่ะ พี่น้อง ได้ตัดสิน นะครับว่าการที่เรานี้น่ะมีหน้าที่กับทรัพย์ ที่อัลลอฮ์ จะต้องให้เราเนี่ยให้กับสังคม ไม่ใช่เป็นของเราเอง คนยากไร้คนยากจนเด็กเรียนดีพ่อแม่ยากจนไม่มีตังส่งเรียนไปเอาไป และเราก็จะไปพูดในกูโบว่า ไหนอะอยากจะให้เกิดวันกิยามะฮ์เร็วๆฉันจะได้ไปพบครอบครัวของฉัน ฉันจะได้ไปหาทรัพย์ของฉัน คนที่เขาจะพูดได้คำนี้ในกูโบคือคนที่บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ วะญะอะลาฟีฮาฮักกอนมะลูมันลิซาอิลวัลมะฮรูมฮัตตายะตะฮัยยะอัลฮายาตัลอาซียัลกะรีมะลิกุลลิอินซานิลและได้ให้ทรัพย์สมบัติอันนี้เป็นสิทธิที่รู้ สิทธิฮักกอนมะลูมันลิซาอิลวัลมะฮรูมคนที่ขอและคนก็ไม่ขอพวกท่านก็ต้องดู จนกระทั่งท่านได้เตรียม นะครับชีวิตอันประเสริฐอันมีเกียรติ ให้กับมนุษย์ทุกคนวะฮัตตาตะซูดันมาวัดดาวันมะฮับบะบินอินซานจนกระทั่งท่านนั้นกลายเป็นคนที่ถูกรักกลายเป็นคนที่ทำความดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์บอกว่า วะอะกีมุสศอลาตะ วะอาตุซซะกาตะ ท่านทั้งหลายจงดำรงละหมาด และจงจ่ายซะกาต วะอักริดุลลอฮ์กอรอนฮัสนันและจงให้อัลลอฮ์ขอยืมซึ่งเป็นการขอยืมที่ดี นี่อัลลอฮ์บอกนะครับเราไม่เชื่อได้ไหม วะมาตุกัดดิมูลิอัมฟุซิกุมมินค็อยรินตะญิดูอินดัลลอฮ์และสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้นำไปก่อนแล้วให้กับตัวของท่านจากความดีน่ะซอดากอบริจาคทำความดีกับสังคมกับเพื่อนบ้านตะญิดูฮูอินดัลลอฮ์ท่านทั้งหลายจะได้พบณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ฮุวะค็อยรอนวะอะซะมะอัจรออัลลอฮ์นั้นดียิ่งและจะให้รางวัลอันยิ่งใหญ่กับพวกเรา หมายความว่าจงจ่ายส่วน จงจ่ายและจงจ่ายส่วนอันเป็นสิทธิ์ของมันด้วยให้กับใครล่ะครับ ที่เขามีสิทธิ์จะได้รับคนยากจนคนยากไร้ คนเดินทางคนต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์เด็กเรียนดีองค์กรที่ทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละครับท่านก็จะได้ประโยชน์ในวันที่ เยามาลายัมฟะอุมาลุนวะลาบานูนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกอนบินซาลีม วันที่ทรัพย์สมบัติเงินทองไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้านอกเสียจากหัวใจที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเป็นประโยชน์กับเราพี่น้องดังนั้น วัสซอดะกอตุ การบริจาค อัลลตีตะตะมักคดอะลามุญาฮิดะตินนัฟซิ คือการที่เราจะต้องเป็นบุคคลที่ต่อสู้ กับตัวเอง นะครับ ต่อต้านกับความตนี นี่คือรางวัลจะได้มากมายก่ายกองเลย พอควักเงินมันบอกให้คิดถึงลูก พอควักข้างขวามันบอกว่าเรายังยากไร้ แต่ถ้าเราต่อสู้เอาชนะต่ออารมณ์ฝ่ายต่ำได้แน่นอนครับ สวรรค์มันก็เป็นของเราแหละ ยาอารยุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายคนหนึ่ง ไปหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละ และก็กล่าวว่า ยารอซูลัลลอฮ์ โอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ย ไอซอดะกอตุอะซอมุอัจรอน การซอดะกอประเภทไหนที่จะได้รางวัลอันยิ่งใหญ่เหลือเกิน พี่น้อง การทำซอดะกอประเภทไหนที่จะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่เหลือเกิน พี่น้องครับก็ละ ท่านนบีบอกชัดเลย อัน ตะซอดะกะ วะอันตะซอฮีฮุน ซอฮีฮุน ตักซัลฟักรวะตะอัมมะลัลกินา การทำซอดาเกาะห์ ที่จะได้รับรางวัลอันมากมายก่ายกองนั้นคือ การที่ท่านซอดาเกาะห์โดยที่ท่านนั้นสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ซะฮีฮุล และกำลังตนีหนักๆใครก็ให้ไม่ได้ ตักซัลฟักและในขณะที่กลัวความจน วะตะอัมมะลัลกินะและก็มุ่งหวังอยากรวยอย่างเดียวถ้าท่านตัดใจกำลังนั้นในการบริจาคไปในทางของอัลเลาะห์แล้วเนี่ย พี่น้องครับ รางวัลมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน วะลาตุฮัมมิลฮัตตาอิซาบะละกอตฮัลกุมกุนตะ ลิฟูลานกะดาวะฟูลานกะดาท่านอย่าได้ประวิงเวลาจนกระทั่ง วิญญาณมาถึงฮัลโกมวิญญาณถึงกระเดือกแล้ว นะและท่านก็กล่าวว่าสำหรับคนนั้นเอาไปเท่านี้สำหรับคนนี้เอาไปเท่าโน้นสำหรับองค์กรนี้เอาไปเท่านั้นสำหรับมัสยิดหลังนี้เอาไปเท่านี้ ผมถามนิดหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ลันตะนาลุลบิรเราะ ฮัตตาตุมฟิกูมิมมาตุฮิบบูน ท่านจะไม่บรรลุถึงความดีอันสุดยอด จนกว่าท่านจะบริจาคในสิ่งที่ท่านรัก มนุษย์มีความรักในทรัพย์ทุกคน พี่น้องทุกคนครับ แต่รักอย่างไรนั้นแต่ละคนแตกต่างกันไป นะ ฉะนั้น ถามว่า เราไปบริจาคในขณะที่วิญญาณถึงกระเดือกเนี่ย กำลังนั้นน่ะทุกคนคิดอะไร กำลังนั้นน่ะทุกคนคิดอะไร คิดถึงว่า ชีวิตของเราที่ผ่านมา70ปีเนี่ยผินหลังให้กับอัลลอฮ์ตลอด ซะกาตไม่เคยจ่ายซอดาเกาะห์ไม่เคยให้ใครแม้กระทั่งพี่ทั้งน้อง คิดอยู่อย่างนี้ฉะนั้นวันนี้จะจากดุนยาแล้วเอาไปเลย มี20 30 ล้านคนนู้น1 ล้านคนนี้1 ล้านเด็กกำพร้า2 ล้าน พี่น้อง อีตอนเราไม่รักทรัพย์เนี่ย เราบริจาคเนี่ยเราสวนกับคำสอนของอัลลอฮ์ที่ว่าลันตานาลุนบิรรอฮัตตาตุมฟิกูมิมาตุฮิบบูไหม ท่านจะไม่บรรลุถึงความดีอันสุดยอดจนกว่าท่านจะบริจาคในสิ่งที่ท่านรักก็ท่านไม่รักแล้วทรัพย์สมบัติก็เอาไปสิพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ คนทุกคนจะต้องตระหนักแล้วก็จะต้องรับรู้ ฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ครับพี่น้อง อินนามัลมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุม วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮู ซาดัตฮุมอีมา นะ วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน อัลลซีนะยุกีมูนัสศอลาตะวะมิมมาเราะซักนาฮุมยุนฟิกูน อุลาอิกะฮุมุลมุมินูนะฮักกอ ละฮุมดะรอยาตุนอินดะร็อบบิฮิมวะมัฆฟิเราะตุวะริซกุนกะรีม พี่น้องครับ อินนามัลมุมิน เฉพาะคนที่เป็นมุมินนั้นคือ ผู้ซึ่งที่ ในเมื่ออัลลอฮ์ได้ถูกกล่าวณที่ไหนก็ช่าง เมื่ออัลลอฮ์ได้ถูกกล่าวณที่ไหนก็ช่าง วะจิลัตกุลูบุฮุม หัวใจของพวกเขานั้นจะเจ็บปวดเหลือเกินสั่นสะท้าน พอพูดถึงอัลลอฮ์ ก็เหมือนกับนบีกลับจากสงครามฮูเนนน่ะ เหล่าซอฮาบะห์ก็ปล่อยให้ ท่านอยู่ตามลำพัง ซอฮาบะห์ก็ไปนอนอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง พอถึงต้นไม้นบีก็เอนหลังที่ต้นไม้แล้วก็เอาดาบเนี่ยแขวนอยู่ที่ต้นไม้ มุชริกมันจับจ้องจะฆ่านบีอยู่แล้ว พอนบีเอนกายจะหลับ มุชริกก็คว้าดาบที่แขวนอยู่ที่ต้นไม้นบีรู้สึกตื่นก็ดาบไปอยู่ที่มุชริกแล้ว มุชริกมัน ดึงดาบออกจากฝักและก็ถามนบีว่าตะคอผู้นี้ท่านกลัวฉันไหมนบีบอกไม่ พี่น้องครับ ซอฮาบะห์คนนั้นก็ถามว่าและใครล่ะ จะดูคุ้มครองท่านซอฮาบะห์ก็อยู่ที่โน่นท่านอยู่ตรงนี้คนเดียว พี่น้องครับนบีบอกว่าอัลลอฮ์ พอบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยดาบหลุดจากมือเลยมุชริกดาบหลุดจากมือ นบีก็คว้าดาบและถามว่าใครจะคุ้มครองท่าน ชายคนนั้นมันฉลาดมันไม่เอาอิสลามหัวใจมันมืดบอด มันบอกกับนบีว่าในโลกนี้ไม่มีใครดีเท่ากับท่านแล้วนบีก็ปล่อยนี่คือความง่ายดายของอิสลามของอัลลอฮ์พี่น้องเมื่อไม่รับก็แล้วแต่เมื่อความจริงได้ประจักษ์แล้ว ฉะนั้นอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุม เฉพาะมุมินนั้นคือผู้ซึ่งที่ในเมื่ออัลลอฮ์ได้ถูกกล่าวแล้วเนี่ยวะจิลัตกุลูบุฮุมหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นจะสั่นสะท้านด้วยความกลัว วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดัตฮุมอีมานาและในเมื่อว่า อายะของอัลลอฮ์โองการของอัลลอฮ์ได้ถูกอ่านบนพวกเขาเพิ่มอีมานพี่น้องครับวะอะลารอบบิฮิมยะตะวักกะลูนและบนพระเจ้าของพวกเขานั้นเขาได้มอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่เขาได้ทำทุกอย่างพร้อมมูลแล้วก็มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์